อีกหนึ่งประเทศที่ถูกจับตามองอย่างมากหลังจากที่สหรัฐถอนกำลังออกไปก็คืออัฟกานิสถานนะคะโดยเฉพาะที่กรุงคาบูลที่ทั้งโลกได้เห็นเหตุการณ์ความวุ่นวายเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วและได้เห็นกลุ่มตอลีบานเข้ามาปกครองบริหารประเทศจากตอนแรกที่บอกว่าจะให้ผู้หญิงได้มีสิทธิ์ในการทำงานและไปโรงเรียนแต่ว่าก็ค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็ได้เห็นภาพของผู้หญิงที่อัฟกานิสถานถูกปิดกั้นมากขึ้นเรื่อยๆล่าสุดก็คือบทบาทของผู้ประกาศข่าวนะคะที่ต้องสวมผ้าคลุมหน้าและไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้ยกเว้นดวงตาซึ่งก็ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงส่งเสริมศีลธรรมและป้องกันความชั่วร้ายของรัฐบาลตอลีบานแห่งอัฟกานิสถาน กำหนดให้ผู้ประกาศข่าวหญิงจะต้องสวมผ้าคลุมศีรษะหรือสวมหน้ากากอนามัยเพื่อปกปิดใบหน้าให้เหลือเพียงดวงตาในระหว่างการรายงานข่าว คำสั่งดังกล่าวสร้างความกังวลใจให้กับผู้ประกาศข่าวหญิงไม่น้อยซึ่งบางคนมองว่าคำสั่งนี้ไม่ได้ยึดโยงกับหลักคำสอนของศาสนาอิสลามและการปกปิดใบหน้าระหว่างการนำเสนอข่าวทำให้พวกเธอรู้สึกไม่ดี
وقتی که گوینده خبر می‌خوانه و یا هم اطلاع رسانی می‌کنه، باید از هر لحاظ ذهنا یا آرام باشن و حقایق به مردم برسانن. امروزه 3 ساعت ما در ماسک واقعا برنامه را تیر کردیم که در طول زندگی خود قسم برنامه را تیر نکردیم.
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมารัฐบาลตอลีบานมีคำสั่งให้ผู้หญิงทุกคนที่อยู่ในที่สาธารณะจะต้องสวมผ้าคลุมศีรษะซึ่งปกปิดร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าและไม่ให้ผู้หญิงออกนอกบ้านหากไม่จำเป็น และถ้าหากผู้หญิงไม่ยอมสวมผ้าคลุมอย่างที่กำหนดพ่อหรือสามีรวมถึงญาติของผู้หญิงคนดังกล่าวจะต้องถูกลงโทษโดยบทลงโทษมีตั้งแต่การว่ากล่าวตักเตือนไปจนถึงโทษจำคุก คำสั่งดังกล่าวทำให้ผ้าคลุมศีรษะกลายเป็นสินค้าที่ขายดีไปโดยปริยาย
ما سابقا هم حجاب می‌فروختیم، اما قدر نی، حال هم قیمت ها بلند رفته و هم حجاب ها روزانه خانم ها میان حجاب زیاد می‌خرن، حجاب های رنگ برنگ می‌خرن، به خاطر که محدودیتی که امارت اسلامی سر بانوان گرفته که باید چادری بپوشن و حجاب کنن و چی، زیاد فروشات داریم در بخش حجاب و دخترها زیاد میان می‌خرن، قیمت هم بالا رفته.
فرمایشات می‌گیریم و امرای نمایندگی ها گپ زدیم. عمده فروش ها گفتن شما تولیدات نکنین، sample بر ما آماده کنین، ما می‌تونیم که قرارداد امرای شما کنیم.
การจำกัดสิทธิในการแต่งกายและการเดินทางของผู้หญิงสร้างความไม่พอใจให้กับผู้คนที่มองว่าตอลีบานนั้นละเมิดความเป็นตัวตนของผู้หญิงในอัฟกานิสถานซึ่งพวกเธอไม่ยอมรับและจะเดินหน้าต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิกลับคืนมา
علیه تمام بی‌عدالتی ها صدا بلند خواهیم کرد و تا آخرین نفس در برابر تمام استبدادی که از آدرس گروه طالب بر مردم افغانستان، مشخصا بر زنای افغانستان تحمیل می شود، ایستادگی خواهیم کرد.
จนถึงตอนนี้ตอลีบานปกครองอัฟกานิสถานมานานกว่า 9 เดือนแล้ว แต่ดูเหมือนว่าสิทธิของสตรีและเด็กผู้หญิงลดน้อยถอยลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะสิทธิด้านการเรียน การทำงาน รวมถึงการใช้ชีวิต ที่กำลังย้อนกลับไปเหมือนในยุคที่ตอลีบานเคยยึดครองอัฟกานิสถานในช่วงปี 1996 ถึงปี 2001 ซึ่งการกระทำของตอลีบานในตอนนี้ขัดแย้งกับคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาคมโลกในช่วงแรกๆหลังจากยึดอัฟกานิสถานไว้ได้ ซึ่งในตอนนั้นตอลีบานระบุว่า พวกเขาในตอนนี้ไม่เหมือนกับในอดีต และจะเปิดโอกาสให้สตรีและเด็กผู้หญิงมีสิทธิ์ทั้งด้านการศึกษาและการทำงาน แต่ตอนนี้การกระทำของตอลีบานนั้นได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าคำสัญญาของตอลีบานนั้นเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน